ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Find the Markers นะคะ ก็คือเป็น map หาปากกานั่นเอง ตอนนี้กำลังเทรนด์กันเลยนะคะ แล้วก็มี FC เนี่ยขอพี่ริต้ามาเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำให้แล้วนะ ตอนนี้พี่ริต้าก็อยู่กับ FC แตกรังซึ่งเยอะมากนะคะ map นี้เนี่ยจริงๆแล้วนะคะ สามารถเข้ามาเล่นได้ 30 คนเลยนะ แล้วตรงนี้ไม่รู้ว่าถึง 30 ไหมแต่ว่าเยอะมากเลย ซึ่งมีแต่ FC พี่ริต้าทั้งนั้นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ วันนี้พี่ริต้าจะเจอปากกามากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่คือปากกาที่เราต้องหานะโอ้มีปากกาทั้งหมด 177 แท่งกันเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าวันนี้พี่ริต้าจะหาได้เจอมากน้อยแค่ไหนนะคะ มันก็จะมีระดับง่ายนะ ระดับปานกลางนะ แล้วก็มีระดับยากด้วยนะ ก็จะยากหน่อยนะคะ โอเค มีแบบยากยากที่สุดด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่า ไป ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็ว เราไปหาจากทางไหนก่อนดีเนาะ เราตามไอด้าไปกัน ไอด้านะคะ เขาบอกว่าอาสาจะเป็นคนช่วยพี่ริต้าหาปากกานะคะ แต่ตอนนี้คือแบบ FC แตกรัง เยอะมาก อ๋อ นี่ไง ตรงนี้มีปากกาแท่งหนึ่งค่ะ นี่ เราพบ Snowman Marker นะคะ เราพบแท่งหนึ่งแล้วค่ะทุกคน FC แตกรังก็คือแตกรังมากจริง เราเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วนะ ดูซิว่าจะมีปากกาไหมอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย นั่งเรา นี่เจอปากกาอีกแท่งหนึ่งค่ะทุกคน เป็น coach marker นะคะทุกคน โอเค เรา นี่ teleport ไปที่หนึ่งได้ FC ค่ะ FC ตอนนี้พี่ริต้าไม่รู้จะมองใครดูก่อนเนี่ย เดี๋ยวดูว่าข้างบนมีปากกาไหมนะ นี่นี่นี่มีปากกาแท่งหนึ่งค่ะทุกคน เอื้อ hanging marker ค่ะ เป็นปากกาสีม่วงนะโอ้สุดยอดไปเลย แล้วตรงนี้มีปากกาอีกไหมเนี่ยในเนี้ย เราต้องดูทุกซอกทุกมุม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 ทุกมุมทุกมุมนะคะโอเคเราลงไปข้างล่างกันค่ะ เอ๊ะน้องไอด้าลงไปในน้ำค่ะทุกคน ในนี้มีปากกาเหรอ ไหนในนี้ไม่เห็นมีปากกาเลย หรือว่ามีปากกาอ่ะนั่นไง โอ้ยซ่อนตัวอยู่ค่ะทุกคน โอ้โห ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นเลยนะคะเนี่ย นี่ dark blue marker นะ โอเค น่าจะมีแท่งเดียวหรือเปล่า โอเค ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปกัน โอเค เราไปดูปากกา ไปดูปากกา ไปหาปากกาที่ใหม่กันค่ะทุกคน เรามาหากันในนี้ไหมคะ อุ้ยตรงนี้เหมือนบ้านร้างเลยอะตรงนี้น่ากลัวนะคะ ในนี้จะมีไหมนะ ไม่มีเหรอ ในนี้จะไม่มีเลยเหรอทุกคน เป็นไปได้ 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 เราไปดูอีกหลังนึงไหม เป็นไปได้ เป็นไปได้ มองอะไรไม่เห็นเลย แป๊บนึง อุ้ย อุ้ย ตรงนี้น่าจะมีนะคะ เพราะมีน้องๆเข้าไปเยอะนะ เราจะเข้ายังไง นี่ไง battery marker ค่ะทุกคน นี่นี่นี่หน้าตาเป็นโอ้หน้าตาเป็นอย่างนั้นนะคะ เป็นอย่างนั้นนะคะทุกคน โอเค แล้วเราจะออกยังไง ไปโอเคออกมาแล้วเรามาดูข้างบนกันค่ะว่ามีไหมไม่มีค่ะลงไปข้างล่างกันไปไอ้ FC เพียบเลยตรงนี้มีปากกาเหรอโอ้มันเป็นบันไดที่สามารถไต่ขึ้นไปได้ค่ะทุกคนไปไปไปเป็นบันไดล่องหนนะคะเราจะไต่ขึ้นไปข้างบนกัน ทุกคนเราหลุดมาอีกที่หนึ่งเลยค่ะที่นี่ที่ไหนอะทุกคนอุ้ยแต่ที่นี่มีปากกา นี่ไง periwinkle นะคะที่เราหลุดมาแบบอีกเมืองนึงเลยนะ ตอนนี้พี่ริต้ากำลังเดินสำรวจนะคะว่าจะมีปากกาตรงไหนอีกไหมนะ แถวๆนี้มีไหม เอ๊ะ ตรงนี้มีบันไดขึ้นไปไหนอะทุกคน ด้วยความสงสัยแล้วก็จะขึ้นไปนะคะ อุ้ย อุ้ยเป็นบล็อกล่องหนค่ะทุกคนเราต้องกระโดดไปนะนี่เราจะไปเจอปากกาโอ๊ยปากกาอยู่นู่นค่ะทุกคน นี่การกระโดดครั้งนี้นะคะจะเป็นผลแน่นอนค่ะเพราะว่าเราจะไปเก็บปากกา อุ้ยแต่บล็อกล่องหนมันแบบมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ อุ้ยมองไม่ค่อยเห็นจริงๆนะเนี่ยอุ้ยยากมากเลยโอ๊ยมันล่องหนนะทุกคนมันมองไม่ค่อยเห็น สายตาต้องดีนะเนี่ย เฮ้ยไปได้แล้วนี่อีอันนี้เป็น bluish gray marker นะคะทุกคนเราเจอไปแล้วนะคะ2แท่งนะตรงส่วนนี้นะคะตอนนี้พี่ริต้าเจอทั้งหมด7แท่งค่ะเป็นเหมือนจะเป็นระดับง่ายหมดเลยนะอุ้ยนี่ไงเราเจอระดับยากด้วยสุดยอดเลยค่ะเราเจอระดับยากแท่งหนึ่งแล้วนะโอเคพี่ริต้าไปดูทางนู้นหรือยังเอ้ยนี่ไง นี่แท่งหนึ่งค่ะ นี่ Archer Marker นะคะพี่ริต้าว่าข้างบนจะต้องมีอีกแท่งแน่ๆเลยเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูแต่ขอดูฝั่งนู้นก่อนว่าฝั่งนู้นมีอะไรนะคะพี่ริต้าจะลองขึ้นไปตรงนี้ดูนะคะไม่รู้ว่าจะมีปากกาไหมนะนี่ใช่ปากกาไหมอะ ไม่ใช่ใช่ไหม จะเริ่มหลอนแล้วไป อาจจะมีปากกาข้างบนค่ะทุกคนขึ้นไปขนาดนี้ต้องมีแหละจริงๆ ไม่มีเลยค่ะทุกคนพี่ริต้าว่าเราต้องลงไปแล้วแหละเพราะว่ามันไม่มีแล้วในปราสาทนี้มีไหม เมื่อกี้เราไปหอตรงนู้นแล้วมันไม่มีค่ะเฮ้ยหอตรงนู้นหรือตรงนู้นตรงไหนก็ไม่รู้อะแต่ว่าเราลองขึ้นไปตรงนี้ดูอาจจะไปกับน้องใหม่ๆตอนนี้ FC แตกหลังพี่จะหายไปหมดเฮ้ยนี่ไงเจอปากกาแล้วนี่ King Marker ค่ะ ไปเรากลับโลกปัจจุบันกันเถอะทุกคน เอ้า ทุกคนเมื่อกี้พี่ลิต้าเข้ามาในนี้พี่ลิต้าเจอ Princess Marker นะคะอยู่ในนี้โอ้โห โคตรลับเลยอ่ะพี่ลิต้าไม่เห็นเลยนะคะแปลว่าเมื่อกี้พี่ลิต้าประมาทไปนะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องดูในพวกนี้ว่าจะมีไหมเพราะพี่ลิต้าไปเจอในนั้นเฉยเลยงงเลยค่ะทุกคน แบบแค่กระโดดไปเรื่อยๆอะค่ะ เจอ Princess Marker เฉยเลย ทุกคนคะเมื่อกี้นะคะเรามีปัญหาในการอัดนิดหน่อยนะคือแบบว่าพี่ลิต้านะคะไปเก็บปากกามาได้สัก 2-3 อันแล้วแบบอยู่ดีๆอะค่ะคือแบบว่าคลิปที่พี่ริต้าอัดอะมันก็หลุดหายไปอะค่ะทุกคนพี่ริต้าก็เลยเดี๋ยวจะพาไปให้ดูนะคะว่าเมื่อกี้พี่ริต้าไปเก็บตรงไหนบ้างนะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ริต้าจะเข้าไปในดงนี้นะคะ จะจำได้เลยว่าตรงดอกบัวหรือดอก something ตรงนั้นนะคะทุกคนนี่พี่ริต้ามาเก็บนี่ค่ะเจ้า marker ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นนี่ค่ะ น่าจะตัวนี้นะคะ เป็นความยากปานกลางนะคะ Lily Pad Marker นะคะ คือดอกลิลลี่เหรอ อ๋อ น่าจะใช่นะคะ โอเค แล้วเราก็กลับไปค่ะ อีกตัวหนึ่งที่พี่ริต้าเจอนะคะ นี่คือพี่ริต้าขึ้นมาบนนี้เลย นำทีมแข่ง FC ฮ่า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 พี่ต้าขำนะคะ นี่บนนี้ค่ะ มี marker ให้เราเก็บอยู่ด้วยนะ นี่เราต้องลงไป เฮ้ย ไม่ใช่ลงไปสิ นี่นี่นี่อ๋อ ใช่ลงไปถูกแล้ว ตรงนี้ค่ะเป็น Dragon Marker นะคะ จะเป็นตัวนี้ นี่นี่ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ Dragon Marker แล้วก็จริงๆ จริงๆ แล้วมันมีข้างบนอะทุกคน รู้สึกว่าจะเป็น Torch Marker นะ นี่นี่นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เป็น Torch Marker จะเป็นตัวนี้ค่ะ ใช่ ระดับง่ายนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะ กลับไปยังโลกปัจจุบันของเรากันดีกว่า ไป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 นี่ค่ะ กลับมาสู่ปัจจุบัน เย่เย่เรากลับมาสู่โลกปัจจุบันของเราแล้วนะ เดี๋ยวพี่ลิต้านะคะ จะไปหาปากกาเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้ FC นะคะ ก็จัดกระจายกันไปหมดแล้วนะ พี่ลิต้าจะลองหาปากกาดู ในนี้มีไหมเนาะ ในนี้เข้ามาได้ไหม เข้ามาได้ นี่ไง Yellow marker ค่ะ เขาบอก Hello what can I do for you อ่ะ เขาขายอะไร What do you sell เขาบอก fishing stuff ค่ะทุกคน พวกเกี่ยวกับปลาค่ะทุกคน อุ้ยได้ไง เราเจอ marker เราเจอ marker หลายตัวเลยแป๊บนึง ขึ้นไปยังไงอะเราขึ้นไป ดึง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 อ๋อ ขึ้นไปดีๆค่ะทุกคน ขึ้นไปดีๆก็ได้นะ นี่นี่นี่ O marker ค่ะ เราเจอ O marker <laughs> งั้นไปกันเถอะค่ะ เอาจากตรงนี้ โอเค โอ้ ตรงนี้มีปากกาอีกแท่งหนึ่งค่ะ ปุ๊บ ให้ อันนี้คือ marker for the black base plate นะคะ เหมือนในนี้พี่ริต้าเห็นว่ามีเลยค่ะทุกคน ในนี้มีอะไร โอ้ ในนี้ต้องมีอะไรแน่ๆค่ะ ในนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ นี่ไง industrial marker นะคะทุกคนอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อตรงนั้นมี นี่ค่ะทุกคน มีนี่ This sign is here to distract you นะคะ มันคือกับดักนะคะทุกคน นี่นี่นี่ปึ๊บ เราเจอแล้ว lava jump marker ค่ะทุกคน สุดยอด เรากลับอย่างนี้ดีกว่ากลับง่ายกว่าคีคีโอ้ย เรายังไม่ได้เก็บอันนี้เลย purple marker ค่ะทุกคน สุดง่ายนะ สุดปังมาก มี FC ก็ถามพี่ริต้าหายไปไหนนะคะ พี่ริต้าอยู่นี่นะคะ โอเคค่ะทุกคนพอหอมปากหอมคอนะคะ กับแมปที่ชื่อว่า Find the Markers นะคะ ก็คือแบบหาปากกานั่นเอง ก็วันนี้นะคะที่พี่ริต้าหาเจอทั้งหมดนะคะ ก็มี 19 แท่งนะ ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาเล่นนะ เดี๋ยวพี่ริต้าเนี่ยจะทิ้งลิงก์แมปนะคะ ไว้ใต้คลิปนี้นะ ก็ สามารถเข้าไปเล่นได้นะคะ สนุกมากๆเลยทุกคนท้าทายด้วย แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้พี่ริต้าทำ EP 2 นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวพี่ริต้าจะมาทำ EP 2 ให้นะคะ พี่ริต้าอยากเข้ามาหาปากกานี้เยอะๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ายังมีอีกหลายที่เลยนะที่พี่ริต้ายังไม่ได้ไปนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ฝาก IG พี่ริต้าด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat เพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะคะ ว่าพี่ริต้าเล่นแมปไหนนะคะ เล่นกี่โมงจะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะ เป็น FC แตกรังนะ ตอนนี้ FC เหลือกันแค่นี้ค่ะ ไม่รู้ว่าที่เหลือหายไปไหนหมดนะคะ คงไปหาปากกากันอยู่เนาะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย